โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Jujutsu kaisen phantom parade อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอาจารย์โกโจซาโตรุสีแดงนะครับ เป็นตัวละครที่เราจำเป็นที่ต้องมีมากๆครับผมในการที่เราเนี่ยจะเล่นเกมนี้แบบยาวๆนะครับ ถ้าใครที่จะเล่นเกมนี้ยาวๆนะ แล้วไม่อยากไปรีไอดีใหม่นะครับ ควรที่จะเก็บเพชรไว้รอตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับ ถามว่าเราข้ามในส่วนของตัวเอ่ออาจารย์โกโจสีเหลือง ข้ามในส่วนของโทจิ ข้ามในส่วนของตัวเกตโทเขียวได้ไหมสำหรับภาคย้อนอดีตเนาะซีซั่นสองนะครับที่เป็นนักเรียนนะครับผมเนาะเราข้ามได้ครับผมเนาะเพราะว่าถ้าเรารอสุ่มอาจารย์โกโจแดงทีเดียวเนี่ยไม่ว่าเราจะใช้ damage ตัวไหนนะครับ มันก็สามารถทำให้ตัว damage ตัวนั้นนะเก่งขึ้นได้แบบทัดเทียมกับพวกในส่วนของตัวโทจิได้เลยนะ อย่างเช่นในส่วนของตัวเออสีแดงนะครับ เราก็ใช้ยูตะเนี่ยในการเล่นเนี่ยมันก็จะเข้ากับในส่วนของตัวอาจารย์โกโจเนี่ยมากนะครับผมเพราะว่าอะไร เพราะว่ายูตะเนี่ย ulti เนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่แล้วนะ มันจะแบบปิดบอสได้แบบปึ้งทีเดียวบอสกระจุยเลย แต่ว่าถ้าเป็นโทจิเนี่ยมันจะค่อยๆตอดบอสไปเรื่อยๆครับ ซึ่งมันก็เล่นได้กับอาจารย์โกโจสีแดงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาจารย์โกโจเนี่ยไม่ได้แปะแค่ turn เดียวนะ มันแปะในส่วนของ debuff เนี่ยเอ่อทั้งหมดเนี่ยนะครับสี่ turn นะ โดยการเป็นการแปะตีหมู่อะว่าง่ายๆ ตีหมู่แต่ว่าไม่มีไม่มี damage นะ มันจะเป็นการแปะ debuff แทนนะ แล้วก็มีพวก stun ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill กันดีกว่านะครับ skill หลักๆนะครับ มันจะขึ้นอยู่กับในส่วนของธุรกิจเร่งด่วนตรงนี้นะ ตอนเริ่มแรกมาเนี่ยมันจะมีทั้งหมดเก้า stack นะครับ มันก็จะลดลดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้ตัว skill เนี้ยเต็มประสิทธิภาพนะครับ ก็ให้เรานะครับ มีในส่วนของจำนวนเนี่ยอยู่ที่หกนะครับ เพราะว่าการที่เรามีอยู่ที่หกเนี่ยมันก็จะเพิ่มในส่วนของเอ่อการแปะ debuff แบบสูงสุดนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับ อันนี้มันจะมีในเรื่องของการเพิ่มในส่วนของธุรกิจเร่งด่วนมาด้วยอีกหนึ่งขั้นนะครับผมเนาะ แต่ผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยรีบ ulti ให้ไวที่สุดจะดีสักกว่านะครับผมเนาะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ สูงสุดเนี่ยผมเคยแปะแค่ประมาณ สองร้อยหกสิบ เองนะเออนะครับ ผมแบบยังไม่เคยแบะยังไม่เคย <laughs> ยังไม่เคยแปะแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะ ก็ก็ต้องใช้การ์ดที่มันดีๆหน่อยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดที่จะช่วยเพิ่มในส่วนของเกรด ulti เพื่อนร่วมทีมนะครับ ทั้งหมดนะถ้าเพื่อนๆมีการ์ดแบบนี้นะครับ ก็สามารถเอามาใช้งานได้เนาะ ซึ่งอนาคตเนี่ยมันก็จะมีการ์ดพวกที่แบบเพิ่มในส่วนของ ulti เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีเข้ามา แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีการ์ดไหนบ้างนะ ถ้าเราเจอเนี่ยเราก็ควรที่จะเก็บไว้นะครับ เพราะว่ามันทำให้ตัวของอาจารย์โกโจเนี่ย ulti ได้ไวขึ้นนะ ส่วนตัวอาจารย์เองเนี่ยใส่เป็นการ์ดฟิตปังนะครับ การ์ดนี้เนี่ยควรที่จะอัพไหม ก็อย่างน้อยนะครับ ขั้นสามนะครับ เออ นะครับ เพราะว่า มันจะช่วยในเรื่องของการที่บวกในส่วนของเอ่อ skill นะครับ การเพิ่มเกรดเนาะ น่าจะประมาณสัก สามร้อยหกสิบ แต้มนะครับสำหรับตัวของขั้นสามเนาะ อ่า ก็จะประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวของอาจารย์โกโจนะครับ เป็นตัวที่ต้องมีนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของตัว support อื่นๆนะครับ แน่นอนครับผมยากะเป็นตัวที่จะต้องติดทีมอยู่แล้วนะครับ ยากะอาจารย์โกโจสองตัวนี้ต้องยืนหลักไว้เลยนะครับ จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เล่นได้ทุกทีมอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวเสริมอื่นๆนะครับ ถ้าอันดับหนึ่งเลยผมยกให้กับในส่วนของตัวเมงูมินะครับ เออ เพราะว่าผมชอบมากนะครับ ผมชอบมากแล้วผมก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมใช้งานแล้วมันดีมากๆนะครับสำหรับเมงูมิเนาะ แต่ว่าการแปะของเมงูมิเนี่ย มันจะเหมาะกับการตีบอสเป้าเดี่ยวนะครับ แบบเป้าเดี่ยวแบบตัวเดียวเลยอะถ้ามันมีสองตัวอย่างเงี้ยเมงูมิมันจะ drop ลงมากเลยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่เขา ulti แล้วเนี่ย อ่ะแน่นอนครับผม ulti ของเมงูมิเนี่ยมันจะแปะเป็น skill หมู่ก็จริงนะครับ แต่ว่าการที่เราตี skill หนึ่งเนี่ยมันจะแปะเพิ่มความเสียหายแค่ตัวเดียวไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำ damage ใส่บอสตัวเดียวเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของการแปะแบบว่าหลาย ๆ ตัวนะครับ ถ้าเป็นการแปะหลาย ๆ ตัวผมมองว่าเราใช้ตัวโมโมะมา buff ดีกว่า <laughs> นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะ buff ได้สอง turn เนี่ย แต่หนึ่งเลยคือมันสามารถ buff ในส่วนของเอ่อ crit rate crit dam ได้นะครับสองเลยคือมันสามารถ buff เพิ่มความเสียหายได้ แล้วก็จะมีการเอ่อ buff ในเรื่องของการเบรกบอสได้นะครับสำหรับตัวโมโมะก็เป็นหนึ่งตัวที่สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ มันก็ต้องเลือกเอานะสำหรับตัว support ตัวที่สามเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเอ่อตัวไหนก็ได้ครับผม <laughs> นะครับ อาจจะเป็นตัวนานามิก็ได้นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ ก็หลักๆเลยคือจะใช้ยากะกับอาจารย์โกโจนะครับสองตัวนี้แล้วนะครับ ส่วนตัว support ก็จะมีเมงูมิโมโมะนะครับผมแล้วก็นานามินะครับ ตัวอื่นก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ที่เพื่อนๆจะเอามาใส่ในตำแหน่งที่สามก็แล้วแต่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกรดโทนะครับ สีฟ้าหรือว่าสีเขียวก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เราสุ่มเนาะเออมันก็เลยจะไม่มีนะครับ ส่วนถ้าใครมีเกรดโทฟ้าตอนนี้ก็ buff มาแล้ว เราสามารถใช้งานได้ แต่ว่าเราต้องคำนึงด้วยนะว่าบอสนะครับแพ้ทางสีอะไรนะครับ ในการที่เราจะใช้ตัวสีนั้นๆในการที่จะเล่นเนาะนะครับ แต่ส่วนมากถ้าเราไม่คำนึงถึงสีเนี่ยจะใช้เมงูมิอยู่แล้วนะ เพราะว่าเมงูมิเนี่ยเป็นตัวที่ดีมากๆนะ แต่ว่าเป็นการตีบอสเป้าเดี่ยวนะ ส่วนตัว damage นะครับ เรามาดูตัว damage ดีกว่านะครับ Damage นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับเราสามารถใช้งานได้นะครับแต่หลักๆเลยที่แนะนำเลยนะครับตัวสีเขียวเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวยูจินะครับผมสีเขียวนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีมากๆนะครับ คือโหดเลยแหละตัวนี้นะถ้าใครมีก็ควรที่จะปั้นทิ้งไว้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับถ้าเป็นสีเหลืองนะสีเหลืองจะมีในส่วนของตัวนานามินะครับกับตัวโนบาระนะครับสองตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวสีฟ้านะครับสีฟ้าแน่นอนครับผมว่าเป็นในส่วนของเกตโทฟ้านะครับ ไม่รู้ว่านานามิเนี่ยใช้งานได้ดีหรือเปล่านะแต่ว่า อืมเมงูมิเนี่ยไปอยู่ข้างหลังเลยเออไม่แน่เราอาจจะใช้เมงูมิได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ลองดูนะครับแต่ว่า สีฟ้าหลักๆเลยก็คือใช้เกตโทก็ได้เกตโทก็โดน buff มานะครับ buff มาค่อนข้างที่จะโกงเลยนะอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเป็นในส่วนของอนาคตนะเออถ้ามันยังไม่ buff ก็ใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับผมเนาะ ก็ประมาณนั้นนะสำหรับตัวสีฟ้าเนาะสีเขียวก็บอกไปแล้วนะสีแดงครับผมสีแดงสีแดงนะครับก็จะมีในส่วนของตัวยูตะนะครับผมสีแดงที่แบบเรามีกันอยู่แล้วเนาะส่วนยูจิสีเหลืองเนี่ย มันแล้วแต่เลยนะว่าใครที่จะเก็บหรือเปล่านะถ้าไม่เก็บก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า เราก็ใช้โนบาระได้นะครับใช้ไปก่อนนะครับเออแต่ว่าถ้ามียูจิสีเหลืองเนี่ยมันก็จะดีนะครับเพราะว่า มันก็เป็นตัวที่เก่งเนาะนะครับ ถือว่าโหดเลยแหละยูจินะครับไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีเหลืองเนี่ยผมมองว่าเก่งเลยนะแล้วก็สีแดงถ้าใครมีในส่วนของตัว โนบาระกับยูจิเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะแต่ว่าผมแนะนำเป็นยูตะดีกว่านะครับผมเนาะก็ หลักๆเลยคืออาจารย์โกโจเนี่ยเราจำเป็นมากๆครับที่ต้องมีนะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะถ้าใครที่จะเล่นแบบยาวๆนะครับแล้วแบบเฮ้ย ผมไม่ไม่ไม่ต้องห่วงหรอกผมดวงดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บเพชรไว้เยอะมากมายนะครับแล้วก็ไปลุ้นดวงเอานะครับคือเกมเนี้ยต่อให้เรามีเพชรเยอะนะครับมีเป็นแสนเพชรอย่างเงี้ย ถ้าเราสุ่มตู้ไหนมันเกลือเนี่ยมันก็คือแบบพังไปเลยนะเออคือมันเกลือมันเกลือจริงๆนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าเราหมดไม่เยอะนะครับอย่างเช่นตู้หนึ่งหมดประมาณ สองหมื่น สามหมื่น อย่างเงี้ยมันก็โอเคใช่ไหมมันก็พอที่จะหาเพชรกลับมาคืนได้นะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าแบบตู้หนึ่งหมดประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น เนี่ย เจ็ดหมื่นห้า อย่างเงี้ยคือมันก็แบบ ไม่รู้จะหาจากไหนมาเลยอะอย่างน้อยๆเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าพัน เราได้สักสองตัวอย่างน้อย หกหมื่น ได้สักสองตัวอย่างเงี้ยมันก็ ช่วยเราได้เยอะเนาะเพราะว่าเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเก็บทุกตัวขนาดนั้นนะครับเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันก็มีลงในส่วนของตู้ปกติด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถใช้ใบสุ่มสีขาวเนี่ยในการที่สุ่มได้นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับดวงจริงๆนะก็แล้วแต่นะครับผมเนาะอันนี้ก็เอามาบอกเฉยๆนะเผื่อว่าบางคนเนี่ยอยากจะเก็บเพชรอยากจะดองรอในส่วนของตัวอาจารย์โกโจสีแดงนะครับแต่ว่า การเล่นของเรามันก็จะน่าเบื่อนะอันนี้ต้องบอกตรงๆเลยว่า การที่เราเล่นแล้วเป็นสายดองแบบ ไม่ค่อยได้สุ่มตัว ไม่ค่อยมีตัวละครเล่นกับเขาเนี่ย เวลาลงกิจกรรมลงอะไรพวกนี้มันน่าเบื่อมากๆครับผมเออแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าอาจารย์โกโจแดงจะมาตอนไหนนะ แต่ว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวที่ระยะยาวเราจำเป็นที่จะต้องมีมากๆนะครับ ก็เลยเอามาแนะนำนะครับในวันนี้เนาะโอเคนะ ยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ